สวัสดีค่ะทุกคน เราออกจากความเครียดนิดนึงมาขอพร ปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อยู่แถวบ้านเรานะคะ อุดรธานีนั่นเอง เป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์จีนๆอะไรอย่างนี้นี่แหละ แล้วรอบข้างอ่ะจะมีเขตอภัยทานไว้สำหรับแบบปล่อยปลาปล่อยหอยขม ปล่อยปลาไหล ซึ่งวันนี้เราก็มาปล่อยปลาไหลแล้วก็หอยขมนะคะ เหมือนแบบให้แบบชีวิตราบรื่นทำอะไรลื่นไหลอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเร็ว
น้องปลาก็ไม่ไปไหนนะคะ แล้วตามด้วยแบบว่า
นี่
หอยขมของเรานะคะแบบว่า
มาคำคืนของชีวิตให้
ปล่อยความขื่นขมออกจากชีวิตให้ชีวิตราบรื่นความสบายใจอะเนาะ
ลอยไปเด้อเจอแต่สิ่งดีๆ สาธุ
อะไรประมาณนี้ ก็ขอให้ปังๆ แล้วเราก็มาปิกนิกดินเนอร์ริมบึงจ้า อันนี้เป็นริมบึงหนองบัวนะ บรรยากาศเลิศเวอร์ ส้มตำปลาร้านงมาก นงที่สุดในสามโลก แล้วก็มานั่งคุยเมาส์มอยนะ แล้วหลังจากนั้นก็เตรียมอาหารกลับไปทำงานกินพรุ่งนี้เช้าจ้า จบวัน